วิธีใช้แอปพลิเคชัน Ling เช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลในจุดที่สนใจบนแผนที่
Hang out, let's go.
สืบเนื่องมาจากคลิปวัดระยะความสูงจากระดับน้ำทะเลด้วยมือถือ โดยใช้แอป My Elevation ซึ่งเราเคยจัดทำคลิปเอาไว้แล้วก็ได้มีเพื่อนสมาชิกสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาว่าทำอย่างไรที่จะสามารถทำการวัดระยะความสูงจากระดับน้ำทะเลได้โดยที่ไม่ต้องไปยังสถานที่จริง เราจึงได้ทำการจัดหาแอปพลิเคชันในลักษณะที่เพื่อนสมาชิกต้องการมานำเสนอให้รับชมกัน แอปพลิเคชัน Ling เป็นแอปเพื่อการเกษตรดิจิทัล ซึ่งมีแผนที่และเครื่องมือที่สามารถจะนำมาใช้ทำการเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลในจุดที่สนใจบนแผนที่ได้เช่นกัน ภายในคลิปนี้จะมีรายละเอียดสำคัญที่เกี่ยวกับวิธีติดตั้งแอปพลิเคชัน Ling วิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่ด้วยแอปพลิเคชัน Ling โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ วิธีติดตั้งแอปพลิเคชัน Ling เปิด Play Store ค้นหาแอปพลิเคชัน Ling ด้วยการพิมพ์คีย์เวิร์ดภาษาอังกฤษด้วยตัวอักษร L I N G เลื่อนหาแอปพลิเคชัน Ling ซึ่งมีไอคอนเป็นรูปลิงของค่าย Ling Company Limited ตรวจดูคุณสมบัติของแอป กดติดตั้งแอป เรียบร้อยแล้วให้กด เปิด การอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่ง วิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่ด้วยแอปพลิเคชัน Ling เปิดแอปพลิเคชัน Ling กดเข้าที่เครื่องมือ กดที่แถบ Level ซึ่งมีไอคอนเป็นรูปภูเขา แอปพลิเคชัน Ling สามารถเลือกประเภทของแผนที่ได้ 4 แบบ สำหรับในคลิปนี้เราจะเลือกใช้ประเภทของแผนที่แบบไฮบริด กดที่แถบ ค้นหา เลือกแถบ ค้นหาสถานที่ พิมพ์ keyword ที่ต้องการค้นหา เรียบร้อยแล้วให้กดที่ไอคอนรูปแว่นขยาย กดเลือกสถานที่จากรายการที่ค้นหา แอปพลิเคชัน Ling สามารถที่จะกำหนดตำแหน่งที่ต้องการจะเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่ได้ครั้งละหลายตำแหน่ง กำหนดตำแหน่งแรกแล้วกดที่เครื่องหมายบวก เลื่อนไปยังตำแหน่งที่2ซึ่งต้องการจะเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้กดที่เครื่องหมายบวก เลื่อนไปยังตำแหน่งที่3เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้กดที่เครื่องหมายบวก เราสามารถที่จะทำการเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่เพิ่มได้อีกหลายตำแหน่ง แต่ในตัวอย่างนี้เราจะทำการสาธิตเพื่อให้ทราบวิธีการเพียงแค่3ตำแหน่ง เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่ครบทุกตำแหน่งแล้วให้กดที่ Level แอปพลิเคชัน Ling จะแสดงระดับความสูงของทุกตำแหน่งมาให้เราเป็นกราฟเส้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงความต่างระดับกันและมีตัวเลขความสูงจากระดับน้ำทะเลกำกับไว้ให้ทราบในแต่ละตำแหน่ง เราสามารถที่จะเช็คดูความสูงจากระดับน้ำทะเลของแต่ละตำแหน่งจากบนแผนที่ได้ อย่างเช่นในตำแหน่งที่1ความสูงก็จะอยู่ที่ 424 เมตรจากระดับน้ำทะเล ส่วนในตำแหน่งที่2ความสูงก็จะอยู่ที่ 400 เมตรจากระดับน้ำทะเล และตัวเลขลบ 24 เมตรที่อยู่ด้านบนก็จะแสดงให้ทราบว่ามีความสูงที่ต่างระดับต่ำลงมาจากตำแหน่งที่1 24 เมตร และในตำแหน่งที่3ความสูงก็จะอยู่ที่ 268 เมตรจากระดับน้ำทะเล ส่วนตัวเลขลบ 156 เมตรที่อยู่ด้านบนก็จะแสดงให้ทราบว่ามีความสูงที่ต่างระดับต่ำลงมาจากตำแหน่งที่1 156 เมตร วิธีการเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลบนแผนที่ด้วยแอปพลิเคชัน Ling โดยหลักก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ นอกจากวิธีการเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลในจุดที่สนใจบนแผนที่ด้วยแอปพลิเคชัน Ling ในคลิปนี้แล้ว เราก็ยังมีวิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลในจุดที่สนใจบนแผนที่ด้วยแอปพลิเคชัน Elevation ซึ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งที่สามารถจะทำการเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลในจุดที่สนใจบนแผนที่ได้เช่นเดียวกัน โดยจะมีลักษณะของการใช้งานที่ใกล้เคียงกันเอามาให้พิจารณาเพิ่มเติม ท่านสามารถรับชมวิธีเช็คความสูงจากระดับน้ำทะเลในจุดที่สนใจบนแผนที่ด้วยแอปพลิเคชัน Elevation ได้จากลิงก์ที่จัดเตรียมไว้ให้ท่านแล้วภายในรายละเอียดของคลิปนี้ Playlist ตัวช่วยนักเดินทาง ใน Playlist ตัวช่วยนักเดินทาง เราได้ทำการรวบรวมวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆที่น่าสนใจเอาไว้ให้ได้รับชมกัน ซึ่งท่านสามารถที่จะติดตามรับชมได้จาก playlist นี้หรือจากลิงก์ที่ได้ทำการจัดเตรียมไว้ให้ภายในรายละเอียดของคลิปนี้แล้วค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ